สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลง สรุปเลข ประจำงวด วันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2569 นะคะ ก่อนอื่นเรามาชมเลขดับลดต้นทุน110หน่วยบนปักหลักกันก่อนนะคะ สูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะคะเพื่อนๆ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นะคะ ดับร้อยบนได้ที่เลข 6 นะคะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ออก 895 นะคะ หลักร้อยบนได้ที่เลข 6 เลข 6 ก็ไม่มานะคะ ดับ 10 บนได้ที่เลข 5 เลข 5 ก็ไม่มานะคะ ดับหน่วยบนได้ที่ เลข 9 เลข 9 ก็ไม่มานะคะ งวดวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2569 นะคะ ปีใหม่นะคะ ปี 69 นะคะ ดับร้อยบนได้ที่เลข 2 ค่ะ ดับ 10 บนได้ที่เลข 3 ค่ะ แล้วก็ดับ หน่วยบนได้ที่เลข 6 ค่ะเพื่อนๆ 2 3 6 ค่ะ คงจะไม่มาเลขท้ายของรางวัลที่ 1 กันนะคะ เพื่อนๆเรามาลุ้นกันค่ะ ท่านใดที่ชอบนะคะ เพื่อนคนไหนที่ชอบ 2 3 6 ก็ให้ซื้อน้อยลงนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะมาพร้อมกันทั้ง 3 ตัวคงจะไม่มีนะคะเพื่อนๆ สรุปประจำงวดวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2569 ดับบนทุกหลักวรรณพรได้ที่เลข 8 ค่ะ เด่นบน ได้ที่ 0 กับ 5 รองที่ 4 กับ 9 นะคะ ดับคู่บนได้ที่ 2 3 2 6 2 7 3 1 3 6 แล้วก็ 37 ค่ะ ดับล่างทุกหลักวรรณพรได้ที่เลข 7 ค่ะ ดับคู่ล่างมี 1 6 2 5 3 4 4 5 4 9 แล้วก็ 89 ค่ะเพื่อนๆ เลขวิ่งงวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ ยังเข้าดีอยู่นะคะ ยังเดินดีอยู่ งวดนี้เลขวิ่งบนล่างได้ที่ 6 กับ 9 กับเพื่อนๆเรามาลุ้นกันค่ะ ขอให้โชคดีรับปีใหม่กันนะคะ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ขอให้ได้รางวัลที่ 1 กันค่ะ สวัสดีค่ะ